ฮัลโหล ในวิดีโอนี้เราจะมาดูการใช้ Te Ka Mo Lo กันนะคะ Te Ka Mo Lo คืออะไร เขาใช้แบบไหน เดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอนี้กันเลยนะคะ Te Ka Mo Lo เป็นการใช้คำวิเศษนั่นเองนะคะ T ย่อมาจาก Temporale Adverbiale ภาษาเยอรมันก็จะแปลเป็น Adverbiale der Zeit คำวิเศษที่บ่งบอกถึงเวลา K ย่อมาจาก Kausale Adverbiale ภาษาเยอรมันก็จะเป็น Adverbiale des Grundes คำวิเศษที่บ่งบอกถึงเหตุผล Mo ย่อมาจาก Modale Adverbiale ภาษาเยอรมันก็จะเป็น Adverbiale der Art und Weise คำวิเศษที่บ่งบอกถึงรูปแบบหรือลักษณะ ส่วน Lo ย่อมาจาก Lokale Adverbiale ภาษาเยอรมันก็จะเป็น Adverbiale des Ortes คำวิเศษที่บ่งบอกถึงสถานที่นั่นเองนะคะ เวลาเราสร้างประโยคแก้มจะแนะนำให้นักเรียนนึกถึง Te Ka Mo Lo กันนะคะ เวลาเราวางประโยค เราจะมีประธาน เราจะมีคำกริยา เราอาจจะมีกรรมด้วย นอกจากนี้ลองนึกถึงเวลา T K เหตุผล Kausal Mo รูปแบบลักษณะ Modal Lo สถานที่ Lokal เวลาเราเขียนเน้นตามลำดับนี้เลยนะคะ T ให้เวลามาก่อน ถ้าเกิดว่าเรามีเหตุผลให้เหตุผลตามเวลามา ถ้าเกิดว่าเรามีรูปแบบลักษณะ Mo ให้การที่เราเขียนถึงรูปแบบลักษณะมาอันดับที่สาม สุดท้ายถ้าเรามีการบ่งบอกถึงสถานที่ให้ลงสถานที่ lokal ไว้อันดับสุดท้ายนั่นเองนะคะ แก้มจะยกตัวอย่างให้นิดนึงนะคะ เช่น Ich fahre morgen aufgrund des schlechten Wetters mit meinem Auto zur Schule. พรุ่งนี้ฉันจะขับรถไปโรงเรียนด้วยเหตุผลของอากาศที่ไม่ดี Morgen เป็นการบ่งบอกถึงเวลา T temporale Adverbiale aufgrund des schlechten Wetters ด้วยเหตุผลของอากาศที่ไม่ดี อันนี้ก็จะเป็น causale Adverbiale ค่ะ Mo ก็จะเป็น mit meinem Auto กับรถของฉันด้วยรถของฉัน Modale Adverbiale บอกถึงรูปแบบลักษณะของการไปโรงเรียนของเรา ไปกับอะไร ไปกับรถ ไปกับเพื่อน ไปกับรถบัส อะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนสุดท้าย Lo สถานที่โรงเรียนนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น lokale Adverbiale บ่งบอกถึงสถานที่นั่นเองนะคะ Adverbiale จะเป็นคำวิเศษหรือว่าคำกริยาวิเศษนั่นเองนะคะ อันนี้แก้มก็ไม่มั่นใจในการแปลไปเป็นภาษาไทยนะคะ แต่ที่เราควรรู้ไว้ก็คือ Adverbiale แบ่งเป็น สี่ รูปแบบนะคะ การบอกเวลา การบอกเหตุผล การบอกรูปแบบลักษณะ และการบอกสถานที่ การที่เราเพิ่มข้อมูลเข้าไปในประโยคของเรา นอกจากการที่เราใส่กรรมเข้าไปแล้วนะคะ เราสามารถเพิ่มข้อมูลในรูปแบบของ Adverbiale เข้าไปได้เลย พอเข้าใจการใช้ Te Ka Mo Lo กันแล้วหรือยังคะ เวลาไปวางประโยคเราสามารถตามแบบนี้ได้เลยนะคะ เราไม่รู้จะเขียนอะไร นึกถึง Te Ka Mo Lo เรามีเหตุผลไหม เรามีเวลาไหม เรามีรูปแบบลักษณะไหม เรามีสถานที่ไหม การใช้ Adverbiale จะทำให้ประโยคของเรายาวขึ้นไป และก็เพิ่มข้อมูลขึ้นไปมากๆเลยนะคะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ จะผิดหรือจะถูก แต่ถ้าเกิดว่าเราพยายามเราไปได้แน่นอนค่ะ